ตื่นแต่เช้าพอได้เก้าแนวยาม สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย สู่คู่สู่คน ทั้งเด็กน้อย ผู้ใหญ่ ผู้เติบผู้โตนะครับ แล้วก็ผู้ไทยที่มื้อนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ อาจจะเป็นวันหยุดวันพักผ่อนของคนหลายๆ คนนะครับ ตรงกับตัวผู้เว้าคือกันนะครับ ผู้เว้าก็มาจอบไฮ่จอบนาจอบฮั้วจอบสวนคือเก่านะครับ ตามวิถีชีวิตของคนชอบสายเขียว ชอบทำเกษตรครับผม นี่ฮะ ทำเกษตรปลูกสร้างไปทั่วทีปทั่วแดน แต่บอกก่อนนะครับ ออกตัวก่อนนะครับว่า ผมไม่ใช่กูรู บ่แม่นกูรู บ่แม่นคนที่เก่งเรื่องการเกษตร ก็อาศัยรู้ลักผักจำ อาศัยศึกษาหน้างานนะครับ ปลูกต้นนี้เป็นต้นนี้ ปลูกต้นนี้เป็นต้นนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เฮาก็จะพามาดูอีกพืชอีกแขนงหนึ่งที่เฮาชอบปลูกนะครับ นี่ฮะ ที่ปลูกไว้อยู่ในฮั้วในสวนของเฮานะครับ ก็คือเป็นอ้อยนะครับ แต่ตัวเนี้ยบอกก่อนนะครับ เฮาก็ไม่รู้เก่ง ไม่เก่งจริงในเรื่องอ้อยนะครับ เห็นเวลาเฮาไปเฮ็ดงาน เราไปทำงานลักษณะนี้ ไปทำงานเกี่ยวกับบ้านนั้นบ้านนี้ เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ สวนนั้นสวนนี้ ผมก็จะขอเพิ่นมานะครับ อย่างสมมติว่าตัวนี้เป็นอ้อย ไม่รู้สายพันธุ์อะไรนะครับ แต่ว่าเป็นอ้อยโบราณแน่นอนนี่ครับ เป็นอ้อยโบราณแน่นอนนะครับ เป็นอ้อยโบราณแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าเป็นอ้อยสายพันธุ์ไหน ผู้ใดรู้ก็แนะนำมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆ แล้วก็ดูเป็นกล้องหน้ากัน มันจะได้ชัดเจนกว่า โอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยว่า อ้อยที่เรามาปลูกนี่ มีกี่สายพันธุ์หลักๆ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ มา ไปกันเลย Let's go อ้าว มาครับ ตัวนี้ฮะ เป็นอ้อยสายพันธุ์อะไรไม่รู้ ท่านผู้ใดรู้ก็แนะนำกันมาเนี่ย แต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นอ้อยดำนะครับ อ้อยมงคลแน่นอน เพราะว่าอะไรหรือ ผู้กวดตระกูลไม้ดำอย่างเงี้ย มันจะมีไม้สีอย่างเงี้ย มันจะมีในพิธีขึ้นบ้านใหม่ จำเป็นต้องมีต้นอ้อยนะครับ สังเกตเด้อ ขึ้นบ้านใหม่ ยกเสา อะไรประมาณลักษณะนี้ มันต้องมีอ้อยกับต้นกล้วยนะครับ อ้อยกับต้นกล้วยนี่ขาดไม่ได้ในพิธีการยกเสาขึ้นบ้านใหม่นะ สังเกตเบิ่งเด้อครับเด้อ สังเกตเบิ่งเด้อ และเขาก็นิยมเป็นกล้วยดำลักษณะนี้แหละ ท่านผู้ใดรู้กันแนะนำกันมาแน่ อ่ะ ไปดูอ้อยสายพันธุ์ที่ 2 ครับ มาครับ ไปดูอ้อยสายพันธุ์ที่ 2 ผมปลูกไว้เยอะมาก เยอะมาก หลายหลายสายพันธุ์ มา ไปดูกล้องหน้าอีกที นี่ครับ นี่ก็ใช่นะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าช่วงที่ผมซื้อมา ช่วงที่ซื้อมานะครับ ช่วงที่เราได้มา มันจะรวมๆ กันมานะครับ รวมๆ กันมาจะได้เลย เพราะช่วงที่เราซื้อมานะ เพิ่นส่งมาให้ก็คือ หนึ่ง สุพรรณบุรี 50 สอง สิงคโปร์นะครับ หลักๆ คือสิงคโปร์ กล้วยคั้นน้ำสุพรรณบุรีกับกล้วยสิงคโปร์ อ้อยสิงคโปร์ มันจะมาคู่กันนะครับ คละๆ กันมา แล้วทีนี้เราก็มาปลูกนะครับ มาปลูก แต่สายพันธุ์นี้ก็ไม่ ถ้าไม่สิงคโปร์ก็สุพรรณบุรีเด้อนะ ไม่สิงคโปร์ก็อ้อยสุพรรณเด้อ เป็นลักษณะนี้ เราก็ปลูกคละๆ รวมกันนะครับ คละๆ รวมกันมา เดี๋ยวจะพาไปดูอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ท่านคนไหนรู้ก็คอมเมนต์กันมาบ้าง แนะนำกันมาหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็อีกกอหนึ่งก็เป็นหนึ่งสายพันธุ์ครับ เป็นหนึ่งสายพันธุ์ แต่อีกตัวหนึ่งครับ อีกกอหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองๆ เลยนะ สีเหลืองเลย แล้วก็ลำใหญ่ สีเหลืองแล้วก็ลำใหญ่นะครับ ดู ถ้าไม่แน่ใจเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นสิงคโปร์หรือเปล่านะครับ เป็นอ้อยสิงคโปร์นะครับ อ้อยคั้นน้ำเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันจะหวานฉ่ำ หวานนะครับ ฉ่ำ พวกเขาที่นิยมไปคั้นน้ำนั่นแหละครับ มานิยมคั้นน้ำก็จะเป็นประมาณลักษณะนี้แหละ อีกสายพันธุ์หนึ่งก็รู้สึกว่าเป็นอะไร ขอนแก่น ขอนแก่นอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ขอนแก่นเขาก็นิยมไปคั้นน้ำเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ที่เราปลูก ตัวนี้ก็เหลืองเหมือนกันครับ เหลือง จุดประสงค์ของเราคือ เราปลูกนะคือให้เป็นสวยงามด้วยนะครับ สังเกตดู มันจะเป็นรั้วงาม เวลาเราเดินผ่าน มันก็จะเป็นต้นอุโมงค์นะครับนะ สวยครับ นี่ครับ จุดประสงค์ที่เราปลูกก็คือหนึ่ง เป็นแหล่งอาหารครับ สอง คือสวยงามได้ด้วย เพราะว่าอ้อยนี่ถ้าเราดูแลดีๆ มันก็จะสวยงามนะครับ น่าสวยงามด้วย แล้วก็สามารถไปเอาเป็นประกอบในพิธีทางศาสนาของคนไทยได้ อย่างอ้อยขึ้นบ้านใหม่ลักษณะนี้นะครับ โอเค มื้อนี้เฮาก็เอาพามาดูชมอ้อยที่สวนของเฮานะครับ แต่เราก็บอกแล้วครับว่าเราไม่ใช่กูรูทางด้านอ้อยนะครับ คือเรานิยมปลูกครับ <laughs> นิยมปลูก นิยมชอบกับบรรยากาศลักษณะประมาณลักษณะนี้ โอเคครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขในวันนี้ ซึ่งเป็นวันหยุดของคนหลายๆ คนนะครับ แล้วก็เป็นวันทำงานของตัวผู้เว้านี่แหละครับ ทำงานกันมาเนี้ย อยู่ฮั้วอยู่สวนประมาณลักษณะนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป เดี๋ยวเจอกันส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปุ้นๆ เจอกันครับ